จัดอันดับกับ PN ภูมิใจเสนอ อันดับที่ 5 riodejaneiro ประเทศบราซิล riodejaneiro เมืองสำคัญของประเทศบราซิล ซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะ เมืองมหัศจรรย์ มีชื่อเสียงระดับโลกจาก ชายหาดที่สวยงาม ภูเขาที่โดดเด่น และเทศกาลคาร์นิวาลที่ยิ่งใหญ่ รูปปั้นพระเยซูคริสต์ Christ the Redeemer สัญลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุดของเมือง ตั้งอยู่บนยอดเขาคอโควาโด สามารถมองเห็นทัศนียภาพของเมืองริโอ และอ่าวได้อย่างงดงาม ภูเขาชูการ์โลฟ ภูเขาหินแกรนิตขนาดใหญ่ ที่มีรูปร่างคล้ายก้อนน้ำตาล สามารถขึ้นกระเช้าลอยฟ้า เพื่อไปชมวิวที่สวยงามของเมือง และชายหาดโคปาคาบาน่าได้ ชายหาดโคปาคาบาน่าและอิพานีมาสองชายหาดที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก เป็นศูนย์รวมกิจกรรมต่างๆ ตั้งแต่การเล่นฟุตบอลชายหาด วอลเลย์บอล ไปจนถึงการพักผ่อนและอาบแดด บันไดเซลาโรน ผลงานศิลปะสาธารณะ ที่เต็มไปด้วยสีสันสดใส สร้างโดยศิลปินชาวชิลี คอเคเซลาโรน ซึ่งใช้กระเบื้องหลากสีจากทั่วโลกมาประดับประดา เทศกาลคาร์นิวาล เทศกาลที่ยิ่งใหญ่และมีชื่อเสียงที่สุดในโลก จัดขึ้นทุกปี เป็นการรวมตัวของขบวนพาเหรดที่ตระการตา การเต้นรำแซมบ้า และปาร์ตี้ที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา riodejaneiro เป็นเมืองที่มีพลังงานที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสนุกสนาน และความงามตามธรรมชาติ ทำให้เป็นหนึ่งในเมืองที่น่าตื่นเต้นที่สุดในโลกครับ